ยินดีต้อนรับสู่ Tiny Myths and Science ซีรีส์สนุกๆ ที่จะพาไปรู้ความจริงของเรื่องใกล้ตัวที่คุณอาจเข้าใจผิดมาตลอด เคยไหม อยู่ดีๆ ก็รู้สึกเหมือนมือถือในกระเป๋าสั่น แต่พอหยิบขึ้นมาดู พบว่าไม่มีใครโทร และไม่มีการแจ้งเตือนเลยด้วยซ้ำ แล้วเรารู้สึกสั่นไปได้ยังไงกันนะ บางคนเจอบ่อย จนเริ่มคิดว่า มือถือหลอนหรือเปล่า หรือจริงๆ แล้วมันเกิดจากระบบประสาทของเรากันแน่ วันนี้ Tiny จะมาไขข้อสงสัยให้เอง จริงๆ แล้ว อาการนี้มีชื่อเรียกว่า Phantom Vibration Syndrome คือการที่สมองเราหลอกว่ามือถือกำลังสั่น ทั้งที่จริงมันไม่ได้สั่นเลย เพราะสมองของเราเรียนรู้จากความเคยชิน เช่น ถ้าเราเช็คมือถือบ่อยๆ สมองจะคอยเฝ้าระวังอยู่ตลอดเวลา แค่มีอะไรสะกิดเบาๆ ที่ต้นขาสมองก็รีบแปลว่า มือถือสั่นแน่ๆ ระบบประสาทจะรับความรู้สึกเช่น เส้นประสาท หรือกล้ามเนื้อ อาจมีแรงสั่นเล็กๆ จากการเคลื่อนไหว แล้วสมองก็ตีความผิดไปเองว่าเป็นมือถือ ไม่ใช่แค่คนที่เสพติดมือถือเท่านั้นนะ แม้แต่คนทั่วไปก็เป็นได้ ถ้าอยู่ในสภาพแวดล้อมที่คุ้นกับการรอแจ้งเตือนอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นมือถือไม่ได้หลอกเรา แต่สมองเราต่างหากที่หลอกตัวเอง เรื่องเล็กๆ แบบนี้ก็มีวิทยาศาสตร์ซ่อนอยู่เหมือนกันนะ ใครเคยรู้สึกว่ามือถือสั่น แต่พอหยิบขึ้นมาดูแล้วเงียบสนิทบ้าง Tiny อยากรู้ว่าคุณเจอบ่อยแค่ไหน คอมเมนต์ไว้เลย แล้วอย่าลืมกดติดตาม จะได้ไม่พลาดตอนต่อไปของซีรีส์ Tiny Myths and Science นะ ถ้าชอบเรื่องรอบตัวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตาม Tiny Facts ด้วยนะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าบ๊ายบาย